หนึ่งในประเทศค่ายจิตตกโควิดในเอเชียที่ป่านนี้ยังไม่ยอมเปิด เขาคิดอะไรกันแน่ ทุกคนคิดว่าแบบไหนมันจะดีกว่ากันครับ ในช่วงที่ผ่านมา ระหว่างย้ำว่าในช่วงที่ผ่านมานะ ไม่ใช่ตอนนี้ ระหว่างประเทศที่เปิดก็คือเปิด ปิดก็คือปิด ก็คือต่อให้ไม่ว่ายังไงก็ตาม ก็จะยึดมั่นในความคิดของตัวเอง เหมือนแบบลูกผู้ชายพอ กับอีกแบบนึงก็คือแบบล่อลวง ทำเป็นเปิด แต่ว่ามีกฎระเบียบมากมาย แล้วก็มีหลายคนต้องสูญเสียเงิน เพราะว่ากฎระเบียบที่ไม่ชัดเจน แล้วก็มีหลายคนต้องอดขึ้นเครื่องบิน เพราะว่าการตรวจเอกสารที่เข้มงวดเกินไป แล้วก็บางคนที่เข้าประเทศมา ย้ำว่าเป็นส่วนน้อย แต่ก็ตรวจเจอโควิด แล้วก็ต้องเสียค่ารักษาแพงๆ ก็คือเปิดแบบล่อลวง ทำเป็นเปิด แล้วก็มีการปิดได้ด้วยตามความจิตตกนะครับก็คือเอาเป็นว่าเราพูดถึงในนี้คือค่ายที่ชัดเจน เปิดก็คือเปิด ปิดก็คือปิด อย่างกลุ่มนี้ก็จะแบ่งเป็นสองพวก อ่า อย่างยุโรปอเมริกาเนี่ยเขาก็เอาตามความเป็นจริง ถ้ามันไม่ร้ายแรง เอ่อ การติดเชื้อน้อยลงเขาก็เปิด แต่ช่วงที่ปิดเขาก็คือปิด หมายถึงว่าถ้ามันระบาดแรงมากก็ห้ามเลยหรืออะไรเงี้ย แต่อีกพวกนึงก็คือปิดก็คือปิดเหมือนกัน แต่ว่าปิดแบบไม่สนใจใดๆเลย ก็คือต่อให้สถานการณ์มันเป็นยังไงฉันก็จะปิด อย่างเช่นในตามข่าวนี้คือญี่ปุ่น จริงๆยังมีอีกหลายประเทศนะในค่ายของเอเชียเนี่ยที่ว่ายืนยันมั่นคงกับการปิด แต่ณวันที่พูดนะครับ ญี่ปุ่นมีการแง้มบ้างก็คือให้นักศึกษาหรือว่านักธุรกิจได้เข้าประเทศได้บ้าง ซึ่งจริงๆแล้วก็เคยเป็นเคยทำอย่างนี้มาก่อนนะ ไม่ใช่เพิ่งครั้งแรกนะ แต่เหมือนว่าพอมีการระบาดอะไรอีกก็ปิดไปอีกอะไรอย่างเงี้ย คือแต่ว่าไอ้เรื่องของนักท่องเที่ยวหรือคนทั่วไปเนี่ยอย่าหวัง ก็คือในช่วงกระแสที่ประเทศหลายๆประเทศในเอเชียเนี่ยอาจจะต้องสเปคว่าเป็นเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยได้เริ่มทยอยเปิดกัน แต่ว่าประเทศในเอเชียตะวันออกยังคงเงียบกันอยู่นะครับ ซึ่งเป็นที่น่าสังเกตว่าส่วนใหญ่จะเป็นประเทศที่ค่อนข้างมีฐานะที่ดี แต่ยังจิตตกโควิดไม่เลิก อย่างเช่นอ่ะญี่ปุ่นนี่ตามข่าวนี้นะครับ หรือว่าจีน หรือไต้หวัน เกาหลี คือไม่ได้ว่าแบบไม่ให้ใครเข้าเลย แต่มีการผ่อนคลายบ้าง แต่มันเป็นการผ่อนคลายในระดับ ให้คนเข้าในระดับที่มันเป็นแค่คนจำเป็นจริงๆ มันไม่ใช่แบบว่าเออเริ่มแบบให้นักท่องเที่ยวเข้าได้แบบมีเงื่อนไขหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็คือประเทศในเอเชียที่ยังปิดอยู่เนี่ย ปิดอย่างมั่นคงเนี่ย ก็จะมีสองระดับอีก ญี่ปุ่นนี่คืออยู่ระดับเดียวกับนิวซีแลนด์ ก็คือนิวซีแลนด์นี่แม้แต่ประเทศที่อยู่ข้างๆกันอย่างออสเตรเลียจิงโจ้เนี่ย เขาจะเปิดแบบเสรีไม่จิตตกแล้วก็ตามเนี่ย นิวซีแลนด์ก็คือยังเป็น phase ก็คือจะยังค่อยๆเปิดอย่างเชื่องช้า เปิดแบบระมัดระวังนะครับ ญี่ปุ่นจะเป็นลักษณะเดียวกัน คือเริ่มเปิดให้คนจำเป็นนักธุรกิจนักเรียนเข้าได้ แต่ว่าเรื่องการเปิดให้นักท่องเที่ยวเนี่ยที่หลายคนอาจจะรอไปเที่ยวญี่ปุ่นอยู่เนี่ย ก็คงยังอีกนาน แล้วก็ในนี้เขาจะพูดถึงว่าทำไมญี่ปุ่นยังปิดประเทศในขณะที่ประเทศอื่นเริ่มผ่อนคลายมาตรการนะครับ ก็มาลองดูกันว่าทำไม ทั้งทั้งที่เป็นประเทศที่เราภาพพจน์มองว่ากล้าหาญถูกไหม แต่พอมาเจอเรื่องของโควิดเนี่ยทำไม ทำไมและทำไมออฟเคยพูดข่าวในช่วงแรกๆก่อนที่จะเลิกพูดเรื่องญี่ปุ่นไปนะครับ นายกคนเก่าเคยพูดว่าเราต้อง balance ระหว่างการป้องกันด้านสุขภาพแล้วก็เรื่องของเศรษฐกิจควบคู่กันแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเขาก็อะไรสุขภาพแย่แล้วก็ลาออกจากตำแหน่งไปแล้วพอคนใหม่ขึ้นมาปุ๊บนี่ไงกลายเป็นคนจิตตกแล้ว ญี่ปุ่นแบบว่าเสียชีวิตเยอะมากเลยหรือหรือว่าติดเชื้อมากเลยหรือในนี้บอกว่า มาตรการควบคุมโควิด สิบเก้า ยังคงใช้อย่างเข้มงวดแม้จะมีผู้เสียชีวิตน้อยกว่าประเทศอื่นทำให้เกิดความผิดหวังกับแนวทางของรัฐบาลญี่ปุ่น ก็คือเว็บไซต์ข่าวอันนึงรายงานความเห็นของผู้เชี่ยวชาญซึ่งพยายามหาคำตอบว่าเหตุใดญี่ปุ่นจึงเข้มงวดกับมาตรการคุมโควิด สิบเก้า ในขณะที่ประเทศอื่นเริ่มผ่อนคลายมาตรการเหล่านี้ ในขณะที่โอมิครอนกำลังระบาดไปทั่วประเทศที่ปกครองด้วยประชาธิปไตยก้าวหน้ามักจะตอบสนองกับการระบาดอย่างแข็งขันแต่จะทำด้วยมาตรการที่มีความเข้มงวดต่ำกว่าในช่วงปี หกสามถึงหกสี่ เนี่ยทั้งมาตรการทางสังคมและการเดินทางแต่ญี่ปุ่นเลือกเส้นทางที่แตกต่างไปโดยนายกรับมือการระบาดด้วยมาตรการคุมชายแดนที่เข้มงวดมากกว่าปีที่ผ่านมาคือนี่คือคนใหม่นี่ไงคนเก่าเขาก็พูดว่าเราจะ balance ระหว่างเรื่องของเศรษฐกิจและก็เรื่องของสุขภาพแต่คนใหม่เนี่ยจะเอาแต่สุขภาพอย่างเดียว ญี่ปุ่นน่าจะเกือบจะได้เปิด แต่ไม่น่าเปลี่ยนคนซะก่อนเลยความที่ชาวญี่ปุ่นเคยผิดหวังกับนโยบายของรัฐบาลและมีการเปลี่ยนแปลงทางสังคมที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นทำให้ชาวญี่ปุ่นมีความอ่อนไหวอย่างมากต่อนโยบายที่เกี่ยวข้องกับการระบาดใหญ่และรัฐบาลใหม่นี้ทราบว่าความนิยมและความอยู่รอดของรัฐบาลนั้นเชื่อมโยงกับตัวเลขโควิดอย่างแยกกันไม่ได้เอาเป็นว่าทำเพื่อคะแนนเสียงหรือถ้าโควิดมันระบาดคะแนนเสียงจะแย่เลยไม่กล้าเปิดหรือ จำนวนผู้ติดเชื้อในญี่ปุ่นมีน้อยแม้ตัวเลขการติดเชื้อจะเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วเมื่อช่วงไม่นานมานี้แต่ญี่ปุ่นจำนวนผู้ติดเชื้อใหม่ยังต่ำกว่าหลายประเทศในยุโรปหรืออเมริกาประมาณห้าเท่าและต่ำกว่าออสเตรเลียอย่างน้อยสามเท่า เพื่อนบ้านอย่างเกาหลีและออสเตรเลียได้หันไปใช้กลยุทธ์อยู่ร่วมกับโควิดก่อนจะพบว่าอัตราการเสียชีวิตเพิ่มขึ้นกว่าเท่าตัวเป็นหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดและหนึ่งร้อยสี่สิบสี่รายต่อล้านคนก็ตามโอ้มันน้อยมาก แต่ญี่ปุ่นรับมือกับโอมิครอนอย่างแข็งขันโอมิครอนมีอิทธิพลต่อข่าวและวาระทางการเมืองในแต่ละวันแม้ว่าญี่ปุ่นจะเป็นหนึ่งในประเทศที่มีการฉีดวัคซีนสูงกว่าทั่วโลกสองเท่าที่ เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อประชากรทั้งหมดก็มากกว่าของเราอยู่นิดนึงตอนนี้มีสามสิบสี่จังหวัดในญี่ปุ่นจากทั้งหมดสี่สิบเจ็ดจังหวัดทั่วประเทศเข้าสู่ภาวะกึ่งฉุกเฉินอีกครั้งเช่นเดียวกับปลายเดือนมกราที่ผ่านมาแม้ว่ามาตรการที่เกี่ยวข้องจะยังคงไม่รุนแรงตามมาตรการสากล ก็ต้องบอกก่อนว่าอันนี้ยาวก็เลยไม่ได้อ่านหมดนะครับ เอาเฉพาะใจความก็คือตั้งแต่เดือนธันวาคมปีที่แล้วญี่ปุ่นได้ดำเนินมาตรการคุมชายแดนที่เข้มงวดเมื่อเทียบกับการระบาดระลอกก่อนหน้านี้นโยบายดังกล่าวถือเป็นการปิดประเทศสำหรับพลเมืองที่ไม่ใช่ชาวญี่ปุ่น ก็มีคำถามเสมอว่าในเมื่อปิดขนาดนี้มันระบาดจากอะไร ถ้าเทียบกับนิวซีแลนด์แล้วเนี่ยซึ่งก็ปิดสนิทเหมือนกัน ให้เฉพาะคนนิวซีแลนด์ได้กลับเข้าประเทศเหมือนกัน แล้วมันระบาดจากอะไร เพื่อนๆคิดว่ายังไงครับ ญี่ปุ่นกับนิวซีแลนด์เนี่ยมีส่วนคล้ายกันมาก แต่แค่ว่าญี่ปุ่นเนี่ยเป็นข่าวจิตตกน้อยกว่า เพราะไม่ค่อยได้ออกมาพูดอะไรมาก แต่นิวซีแลนด์นี่ประกาศห้ามแล้วห้ามอีกช่วงก่อนหน้านี้ก็เลยคุณป้านิวซีแลนด์เลยดังเลย แต่ว่าอะไรคุณลุงญี่ปุ่นไม่ค่อยได้พูดอะไรเลย ไม่ได้ไม่ดังทั้งที่จริงๆแล้วสองประเทศนี้คล้ายๆกันมากก็คือปิดสนิทเหมือนกันทั้งคู่ แต่สิ่งที่ต่างกันคือนิวซีแลนด์ perfect มหา perfect คุณป้าเขาจัดการได้ดี แต่ญี่ปุ่นนี่คือยังไง ปิดสนิทแต่ว่ายังจะระบาดมากได้อยู่ นโยบายนีโอซาโกกุ วงเล็บความโดดเดี่ยว ซึ่งในเอเชียตะวันออกมีเพียงอีกประเทศเดียวที่ใช้คือจีน บรรดานักเดินทางที่ติดค้างจำนวนมากนั้น มีนักศึกษาประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น คนที่ลงทะเบียนในมหาวิทยาลัยของญี่ปุ่น ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของข้อตกลงที่ญี่ปุ่นทำไว้กับประเทศอื่นๆ นักศึกษาบางคนกำลังคิดจะย้ายไปเรียนในสถาบันในเกาหลีใต้ด้วยเหตุผลนี้ คือไปเจออีกข่าวหนึ่งแต่ว่าไม่ได้เอามานำเสนอนะครับ เหมือนกับว่าเขาก็ดูแลไม่ค่อยดีสำหรับคนที่ติดเชื้อทำให้ถึงแม้ว่าจะปิดสนิทก็ตาม แต่ก็ยังคงมีโควิดพุ่ง แล้วก็ยอดผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้น ทั้งที่ปกติพวกปิดเนี่ยมันควรจะมีการดูแลให้ดีใช่ไหม อันนี้ดูแลก็ไม่ดี แล้วก็จะยังปิดอีกอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่รู้จริงเท็จแค่ไหน แต่ข่าวที่บอกว่าเปิดเปิดอะไรเนี่ยคือเปิดแค่ให้แค่นักศึกษา นักธุรกิจ คนทำงานเข้าเท่านั้น นักท่องเที่ยวยังนะครับ ยังเขาผู้เชี่ยวชาญและผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาญี่ปุ่นทั่วโลก ร่วมกันยื่นข้อเสนอเรียกร้องให้นายกญี่ปุ่นเปิดประเทศ เนื่องจากนักศึกษาเหล่านี้ต้องเผชิญความไม่แน่นอนอย่างถึงที่สุด รวมถึงเป็นการสร้างความเสียหายอย่างมากต่อชื่อเสียงระดับโลกของญี่ปุ่น ความกังวลที่เพิ่มขึ้นในหมู่พลเมืองญี่ปุ่น โอมิครอนกำลังระบาดเพิ่มขึ้นในญี่ปุ่นเนี่ยมันระบาดจากอะไร ใครรู้บ้าง ปิดสนิทยังจะระบาดอีก และพลเมืองญี่ปุ่นก็กังวลเรื่องนี้ อัตราผู้ติดเชื้อรายใหม่ต่อประชากรล้านคนก่อนหน้านี้สูงสุดที่ สองร้อยสาม รายต่อ หนึ่ง ล้าน เมื่อช่วงที่เป็นช่วงเปิดการแข่งกีฬาโอลิมปิก ก่อนที่จะลดลงต่อเนื่องมาอยู่ที่ต่ำกว่า สิบ รายต่อ หนึ่ง ล้าน เออ ตอนแรกเราก็คิดว่าเขาจะเปิดตอนใกล้เวลาไอโอลิมปิกนี่เนาะ ปรากฏว่าเปิดจริงปุ๊บกลายเป็นอะไรอะออนไลน์ซะอย่างนั้นแหละ ประชาชนมีความอ่อนไหวอย่างต่อเนื่องจากตัวเลขเหล่านี้ สะท้อนจากผลสำรวจความคิดเห็น ซึ่งขอให้ผู้ร่วมตอบแบบสอบถามจัดลำดับความสำคัญในประเด็นต่างๆให้กับนายก โดยผลจากการสำรวจพบว่าการแก้ปัญหาโควิดมาเป็นอันดับสองที่ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เป็นรองความกังวลเกี่ยวกับเงินบำนาญสุขภาพและการดูแลผู้สูงอายุที่อยู่ที่ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อ๋อ ญี่ปุ่นเขาเป็นสังคมผู้สูงอายุอย่างสมบูรณ์ ฉะนั้นคนส่วนใหญ่ในประเทศคือคนที่อายุมาก แล้วก็ถ้าไม่รู้เหมือนกันนะ ประเทศไหนคนอายุมากเยอะเนี่ยมักจะจิตตกโควิด ไม่ไม่รู้เกี่ยวกันหรือเปล่า ชาวญี่ปุ่นปฏิบัติตามแนวทางสาธารณสุขสามข้อ อย่างเช่นหลีกเลี่ยงพื้นที่ปิด หลีกเลี่ยงสถานที่แออัด และหลีกเลี่ยงการสัมผัสใกล้ชิด แต่ประสิทธิภาพในการควบคุมโรคก็ลดลงเมื่อเวลาผ่านไป เออ ส่วนใหญ่เขาก็อยู่ในถ้าอยู่ในเมืองใหญ่นะห้องก็แคบๆนะ ไม่รู้เกี่ยวกันไหมแต่เขาก็ไม่ได้อยู่บ้านเดียวกันหลายคนเหมือนของเรานะบางทีเราก็อ้างนะว่าคนไทยส่วนใหญ่อยู่ร่วมกันเป็นครอบครัวใหญ่ก็เลยมีความเสี่ยงในการติดเยอะไม่เหมือนพวกฝรั่งที่เขาอยู่กันแบบอโลนหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็เอาเป็นว่าเป็นการเดาเอานะครับในนี้คือข้ามไปหลายย่อหน้าเหมือนกันแต่ว่าจับใจความได้ว่ารัฐบาลเนี่ยพยายามจะทำอะไรตามความคิดเห็นของคนในประเทศก็คือคนในประเทศเขาอาจจะยังกังวลกันอยู่ ก็เพื่อนๆที่อยู่ญี่ปุ่นคิดเห็นยังไงว่าคนในประเทศกังวลโควิดกันมากไหมไม่อยากให้เปิดจริงหรือเปล่า ครับจากการที่ <laughs> ตั้งแต่เด็กก็เติบโตมากับอะไรต่างๆของญี่ปุ่นมาเนี่ยก็จะรู้ว่าญี่ปุ่นเขาจะตอบสนองกับคนในประเทศก่อนเสมอ คนต่างประเทศไว้ทีหลังแต่ในนี้เขาบอกว่านายกเนี่ยการตอบสนองสอดคล้องกับความคาดหวังของสังคมสมัยใหม่มากกว่าแต่ก็มีสัญญาณที่ก่อให้เกิดความเสี่ยงมากขึ้นสำหรับความสัมพันธ์ของญี่ปุ่นกับประชาคมระหว่างประเทศก็คือเลือกเอาคนในประเทศก่อนต่างประเทศยังไงก็ช่างอะไรอย่างเงี้ยนะคงจะคิดแบบนี้ซะมากกว่า แล้วก็ล่าสุดก็คือที่บอกว่าเปิดประเทศอะไรนั่นก็คือให้แค่นักศึกษานักธุรกิจคนทำงานแต่เรื่องนักท่องเที่ยวยังก่อนนะครับอย่างทั้งที่เคยเป็นหนึ่งในประเทศที่ทำการตลาดนะให้คนต่างชาติเนี่ยเข้าไปเที่ยวอย่างเช่นคนไทยเนี่ยโอ้โหมีอะไรประชาสัมพันธ์ไปเที่ยวประเทศญี่ปุ่นเยอะเลยแต่พอโควิดปุ๊บกลับกลายเป็นแบบนี้นะครับแต่นี้เพื่อนๆฟังแล้วคิดเห็นยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้วิดีโอนะครับขอบคุณที่รับฟังนะครับ